สวัสดีจ้าพ่อพี่น้องวันนี้พรกับอีฟซ่ากินแซ่บมากค่ะพี่น้องจ้าบ่ได้กินโดนแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องจ้าเพิ่นเบิ่งแนวบาดคนทวนหอนห่วยๆพี่น้องหัวละปงหมอบ่หั่นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟียงพี่น้องโอ้ อืม สุดยอด บ่ได้กินโดน คิดอยากแฮงครับ พี่น้อง แต่ว่าฮ้อนฮ้อน อืมอืม อืม อืม เพื่อนทวนฮ้อนครับ อืม อืม สุดยอดมากลูกโดด ใส่แบบสะใจใส่แบบอลังการงานสร้างครับ อืมอืมอืม ข้าวเหนียว สวยมาก ใส่ถุงลอง อืม อืม โอ้ยโล่งคอครับพี่น้องอืม เบิ่งหมู่เจ้า หน่อไม้กรอบๆ หน่อไม้อ่อนดีครับพี่น้องเจ้าเก่าเจ้าเดิม หน่อไม้ไผ่เลี้ยงหวานคือเก่า อืมของเจ้าบอกเลยว่า กินไม่มีผิดหวังเลยกรอบอร่อยอ่อนทุกหน่อ อืม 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 ลูกนี่ครับ อืม เห็ดเฟียงดอกงามงามใส่เห็ดเฟียง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟียง อืม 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 ปาดนี่ ใส่ <coughs> ไผ่ใส่ไผ่ตูใส่ผักขาพี่น้อง หอมแซ่บ อือหือ อืม อืม อืมเลย อืม อืม ลูกดูร้ายถือใจครับ บุ้งหวานหวานควนหวนถวย อืมควนหวนทวนพี่น้อง เออ แซ่บแซ่บสมอยากพี่น้องจ๋าสมอยากแห้งค่ะ อืม อืม ผักขาไผ่ตูใส่แกงหน่อไม้แซ่บครับ อืม อืม อืมเด้อ อืม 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 โอ้ แซ่บครับ แซ่บหลายพี่น้อง อืม อืม อืมหน่อไม้ อืม ผักขา อืม แซ่บขนาด อืม อืม ป๊าด กินจนสิอิ่มมันเช้าหัวหนึ่ง หน่อไม้กรอบหวานดีครับพี่น้อง ของเจ้านี่บ่เคยผิดหวังเลยสั่งมา มันต้องไปหาซื้อมันยุ่งยาก อืม ต่อพวก ดูดไหมนี่แม่ อืม อืมหน่วยใหญ่ครับ อืม อืม เขาขึ้นเหนียวแท้เนาะ อืม อืม อย่าคำ อืม อืม